สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ มาอีกแล้วมื้อนี้มาจวดจัด เอามันกะคักโลดเฮามื้อนี้เลขพี่น้อง จนอาจารย์ได้ทวงถามหาเลขลงให้ไป <laughs> ลงยากลงซาด <laughs> มันยากแหมเฮ็ดจังใดเนาะ ก็อยากลงให้อยู่ซุคนนั่นล่ะพี่น้อง อาจารย์อย่าฟ้าวเขียวซ้อเขียว ได้เวลาก็ค่อยเป็นค่อยไปจะลงให้เองนะคะ ทยอยค่อยตามกันไปนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวนี้ซ้อเขียวเขียนไว้เบิดแล้วนะคะ เลขนั่งสมาธิพระอาจารย์ออดก็มาแล้ว เลขพระอาจารย์เสรีเนี่ย คลิปนี้อาจารย์เสรีเด้อค่ะ บ่ต้องถามเด้อ บาดนี้เข้าไปเบิ่งแล้วพระอาจารย์เสรี เปิดตัวใหม่ครั้งแรกนะคะ อาจารย์เสรีคืออาจารย์อิสระนะคะ พี่น้อง โทรมาถามซ้อเขียวมื้อเช้านี่ อันซ้อลงเลขให้ผมแล้วไป ผมบ่ทันได้เห็นอยู่ว่าซั่น <laughs> ลงจังได้ นางยากจังหยังนี่ค่ะ อาจารย์คะ เบิ่งกันไป ค่อยแยงกันไป ถึงเวลาลมพัดผ่านไปแล้ว เดี๋ยวจักมื้อหนึ่งมันก็นิ่งพี่น้อง ก็จะได้ค่อยลงค่อยลงให้พี่น้องเฮาเนาะค่ะ คอยฟังคอยจากันไปเนาะ เสียงแหบเสียงแหงเบิดแล้ว ย้อนหยัง ย้อนเว้าโพดพี่น้อง ลางเทื่อลงเลขหลายวันสิพองลมตาย เว้าอยู่เบิดมื้อ <laughs> พี่น้องเอ้ย จนบ่ได้กินข้าวลางมื้อน่ะ เครียดจัดอยู่เด้ หน้าจนเฒ่า ฝ้าก็ขึ้นหน้าแล้วนี่ ก่อนวัยอันควรแล้ว ซ้อเขียวนี่เครียดหลายนะคะ แล้วก็จะตามด้วยเลขธูปซ้อเขียวในคืนวันพระนะคะ ช่วงมื้อเข้าพรรษาค่ะพี่น้อง ซ้อเขียวไปจุดได้เนาะ ที่ภูมิปู่บ้านนะคะ แล้วก็จะไปตามคลิปของเลขน้องพุทโธให้ห้าหางเดียว บนล่างเลยนะคะ สามตัวและสองตัว บ่เคยเห็นน้องพุทโธเว้าแบบนี้มาโดนแล้วนะคะ ฟังน้ำเสียงแล้วก็ฟังการเว้าการจา รู้สึกว่ามาแท้แน่นอนค่ะพี่น้อง ก็เลยอยากนำเสนอสู่ช่องเนาะ แล้วค่อยไปติดตามกันนะคะพี่น้อง แล้วก็เลขคนป่วยมะเร็งนะคะ เลขคนป่วยมะเร็งนี่ซ้อเขียวลงไปให้แล้วเนาะ ไปติดตามกันค่ะพี่น้อง แต่ก็จะมีมาอีกนะคะ มีมาในโค้งสุดท้าย บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง แล้วค่อยไปติดตามกันเนาะพี่น้อง อาจารย์เสรี พระอาจารย์ออด เลขซ้อเขียวจุดคืนวันพระ แล้วก็เลขน้องพุทโธ อยู่นี่เหลืออยู่จักเซียนนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่กับเซียนนี่นะคะ ที่ซ้อเขียวจะเว้าให้ฟัง อันอื่นๆก็เว้าไปแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะค่อยลงไป ทยอยทยอยไปเนาะค่ะ อาจารย์ทุกคนก็รอความหวัง รอให้ซ้อเขียวเว้าเลขให้พี่น้อง ซ้อเขียวก็ได้เวลาแล้ว สมมาพาควรแล้วก็ต้องเอามาเว้านะคะ เพราะว่าเวลามันว่างนะคะ ซ้อเขียวจนว่าได้ไปซื้อครีมแล้ว ครีมเบิดท่าแล้ว ไกลพร้อมหม่องไปซื้อก็ได้พี่น้อง ลางเทื่อก็บ่มีเงินฮอดสิซื้อครีม <laughs> ยากหลายนะ หาเงินผู้เดียวเนาะ ตั้งแต่ไปเยี่ยมลูกก็บ่ได้ไปเนาะผู้ถูกจับอยู่ในคุกน่ะพี่น้อง บางเที่ยน่ะมันบ่มีเงินก็บ่ได้ไปดิคันไปมันเสียเงินโลดแหม เว้าแบบบ่อายจั่งซี้ล่ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาวัยรุ่น อยู่ไสก็มีเบิดค่ะพี่น้องได้แต่ปลอบใจให้แต่กำลังใจเจ้าของเพราะว่ามันหนักหน่วงเหลือเกินนะคะ หัวใจเหี่ยวๆนี่ล่ะพี่น้อง มาเว้ากับพี่น้องแบบ หน้าซื่นตาบานแท้ว่าซั่นลางคนว่าซ้อเขียวคือเว้าม่วนเว้า เป็นตาฟังแท้ว่าซั่น คือสนุกเฮฮาปานบ่มีความทุกข์ความยากแท้ว่าซั่น <laughs> ทั้งในพอตายแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> อัน คนเว้ายิ้มๆจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ทางในนี่มีไผเจาะพ้อบ่น้อยคนสิมาเจาะพ้อค่ะพี่น้องนี่ล่ะคนจั่งซี้นี่พ้อเพื่อน เพื่อนที่จริงใจก็ เพื่อนที่จริงใจยากนะ เพราะหยัง เขาเจ้าเห็นเฮายิ้มแย้มหัวแจ่มใสจั่งซี้เป็นตาตั๋วง่ายเนาะผัดว่าลางคนโอ๊ยเป็นตาต้มง่ายเนาะอีนางนี่เป็นตายืมเงินง่ายเนาะผัดว่าเด้ออย่ามาว่าเด้อยืมยากพร้อมเด้นี่บ่แม่นธรรมดาเด้บ่มีเงินให้ยืมสิไปให้ยืมจั่งใดแต่เจ้าของก็บ่พอใช้อยู่น่ะแม่นบ่พี่น้อง อย่ามองคนที่ จุดด้อยอย่ามาเอาเปรียบในจุดที่ มองง่ายๆนะคะคิดว่าเขาสิเป็นอัน เป็นตาหลอกง่ายลวงง่ายบ่แม่นเดะพี่น้องอย่าเห็นว่าเขาเว้าดีเว้าม่วนจะมายืมมาหลอกมาลวงเขาต้มตุ๋นเขาบ่แม่นเดะพี่น้อง ข้างในเขามันไม่เหมือนข้างนอกนะคะ ข้างนอกยิ้มดีวาจาดีสดใสแต่ข้างในน่ะเขาตระหนักและคิดถี่ถ้วนมากๆนะคะ ซั่วสิให้คนอื่น ยืมได้นี่ ว้ายเจ้าของต้องรอดก่อนดิพี่น้องยืมแล้วมันผิดกันมันสิฆ่ากันตายย้อนเงินนี่ดิ บ่แม่นหยังดิ ฮักกันสิตายซังกันชั่วข้ามคืน <laughs> ย้อนเงินนี่ดิเนาะพี่น้องห่วยน้อยหลายก็เงินข่อยเนาะแม่นบ่ซะเอ้ยข่อยหามาเจ้ามายืมไปใช้ข่อยละเมียล้าแต่รับจ้างดำไร่ดำนางอกๆอยู่บ่ได้ใช้เงินเนาะผู้อื่นมายืมไปเนาะสูนตัว ยืมแล้วบ่คืนไปถามเอาด่าแมวพร้อมพุ่นแม่นบ่พี่น้อง เผลอๆฆ่ากันถิ่มพร้อมแม่นบ่นายใหญ่ๆเนาะพี่น้องกลุ่มอันเศรษฐีใหญ่ทั้งหลายนั่นแม่นบ่ให้เขายืมหลายๆแล้วมาทวงเขาเขาบ่มีให้เนาะเอ้ยสุดท้ายอยู่ไสนั่งยางพุ่นวันท่านว่าแม่นบ่เว้ยเป็นตาย้านพี่น้อง การให้คนยืมการเสียคนไว้นี่มันก็เสียใจเจ้าของ เจ็บปวดและรวดร้าวบางทีก็ถูกบังคับยืมอยู่เดะพี่น้องบ่มีปานใดก็ได้ให้เดะมันเป็นจั่งใดล่ะมันเป็นสถานการณ์ที่ คะยั้นคะยออะไรก็ใจร้ายรำคาญเนาะพี่น้อง ให้ไปพอแล้วๆเบิ่งนะสิรักษาสัจจาวาจาสิทธิ์ส่ำใดเดี๋ยวนี้คนแม่นบ่ลองเบิ่งจั่งซี้ก็มีนะคะ ลางคนมายืมเฮาก็ ลองเบิ่งเพราะหยังติ ลองเบิ่งเพราะว่าเขาสิเป็นจั่งใด แม่นบ่ ซื้อใจคนส่ำนี้บ่เสียดายดอกนะ คันตัดสินใจให้แล้วจั่งซั้นน่ะ แม่นบ่พี่น้อง แก้ความรำคาญนะ บางทีก็แก้ความรำคาญ ให้ไปแล้ว เอา มันสิสมคำมันเว้ามันว่าบ่ คันให้ไปแล้ว อย่าคิดว่าสิเอาคืน ถ้าเขาเอาคืนน่ะมันดีนะคะ อย่าคิดที่สิเอาคืนสำหรับคนแบบนั้น อย่าหวังอะนะ คิดซะว่ากูทำบุญซะ คันให้เขายืมแล้วในลักษณะคนแบบนั้นเนาะพี่น้อง คะยั้นคะยอฟอกฝนเขียวยืมเฮานะ เอาล้มเอาตายย้านแต่บ่ได้อะนะ ท่านั่นท่านี่อยู่หั่น แน่แล้วแน่ ยืมแน่ ยืมแน่ ให้แน่ โอ้ย หน่อยสิให้อยู่ดอก อีหยังสินะพี่น้อง มันบ่ได้ปล่อยช่องว่างให้เฮามีความคิดส่วนตัวเลยนะ คันเฮาตัดสินใจให้เขายืมแล้ว เฮาอย่าคิดว่าสิเอาคืนดอก มันบ่หวังว่าสิได้อะนะ แต่ถ้าเขาให้เฮาคืนมันก็เป็นการดีนะคะ แต่ว่าอย่าให้ยืมหลาย เอาเพราะเขาแก้ขัดนี่นะ เพราะซื้อใจคนได้นี่นะพี่น้อง คิดซะว่า เอา กูเฮ็ดเหี่ยก็หลายกว่านั้นดอกว่าซั่นเนาะ หรือว่าซื้อแนวให้หมากินก็เบิดหลายกว่านั้นอยู่ดอกจั่งซี้นะ คิดว่าจั่งซั้นเอาเนาะ อย่าไปทวง เดี๋ยวมื้องามยามดีเขาสิเอามาให้เฮาดอก คันเขาคิดพ้อเนาะ เดี๋ยวมันสิผิดกัน <laughs> เฮาก็เลิกคบก็แค่นั้นเอง ถ้าเขาไม่พูดถึงนะคะ เห็นหน้ากันสองเทื่อสามเทื่อบ่เว้าถึงจักเทื่อ เลยมื้อนัดกะผัดมื้อวันประกันพรุ่งอยู่หั่นกัน เลิกคบซะค่ะ แล้วโลด ปล่อยเอี่ยนลงตมแล้ว มันบ่มีวันสิกลับคืนมาทางเก่านี่พี่น้อง <laughs> เนาะ เอา ตามตัวเลขแนวทางของรัฐบาลไทยอาจารย์เสรีค่ะพี่น้อง งวด 1 สิงหาคม 67 กันได้เลยจ้า ค่ะพี่น้องคะ เฮาก็มาสรุปตัวเลขแนวทางของรัฐบาลไทยอาจารย์เสรีค่ะพี่น้อง อาจารย์เสรีนะคะ 1 สิงหาคม 67 เปิดตัวใหม่ครั้งแรกนะคะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 67 นะคะ วิ่ง 2 วิ่ง 3 บนล่างนะคะ จับคู่ 2 ตัวแตก 24 25 27 28 29 20 31 32 34 35 38 นะคะ จับคู่ 3 ตัวให้ 324 325 632 ค่ะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งซะก่อนเนาะ เปิดตัวงวดแรกเราก็ยังไม่รู้ว่าจะแตกปังหรือไม่นะคะ ถือว่าหลายคู่อยู่เด้นี่พี่น้องเนาะ 2 4 6 8 11 คู่พี่น้อง โอ้ย บ่อยากพากย์ ค่ะ พี่น้องคะ ซอเขียวกะทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับรัฐบาลไทยนะคะ อาจารย์เสรีนะคะ 1 สิงหาคม 67 นะคะ วิ่ง 2 วิ่ง 3 บนล่างค่ะ จับคู่ 2 ตัวให้นะคะ 24 25 27 28 29 20 31 32 34 35 และ 38 นะคะ ส่วน 3 ตัวจับคู่ให้ 324 3 25632 ค่ะ พี่น้องเอาแคปหน้าจอให้เรียบร้อยนะคะ พี่น้องคะ เอา แคปเรียบร้อยโชคดีไม่ใช่ค่ะ พี่น้อง ซ้อเขียวกะจะขอพบปะกับพี่น้องไปเพียงแค่นี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ